สวัสดีครับ พบกับช่องปลาทองเล่าเรื่องอีกแล้วนะครับ
Check the mic and make sure it
สำหรับคลิปนี้ ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับสำหรับ มังงะเรื่องสาวหน้านิ่งกับนายขี้แกล้งครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไป รับชมรับฟังกันต่อเลยครับ เปิดเรื่องมาที่ เช้าวันเรียนอีกแล้วนะครับ พระเอกโอตะ ก็กำลังหาเรื่องแกล้งนางเอกอีกแล้วครับ เธออยากจะเห็นสีหน้านางเอก พระเอกวางแผนไว้ว่า จังหวะที่เธอกำลังตกใจเพราะกล่องเซอร์ไพรส์นั้น ฉันจะขว้างจรวดนี่ไปและทำให้เธอสับสนกว่าเดิม นี่คือการโจมตีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แล้วนางเอกก็เปิดกล่องเซอร์ไพรส์ขึ้นมาครับ และปรากฏว่านางเอกก็ยังหน้านิ่งเหมือนเดิมครับจรวดของนายโอตะก็ไปตกอยู่ข้างๆโต๊ะ โดยมีทาบุจิเดินเข้ามาและเหยียบจรวด ของพระเอกแกร็บ
It sound right, boy.
และทาบุจิก็ได้พูดคุยกับนางเอก เรื่องวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องหลบทุกอย่างด้วยสีหน้าใจเย็น ทาบุจิเข้ามาทำผมให้นางเอกครับ พวกพระเอกก็แอบมองยางมัดผมของนางเอก ที่ถอดไว้จากตอนทำผมครับ นี่มันยางมัดผมของชาธิวดะเหรอ เธอใช้อันนี้ประจำน่ะ ถ้านายดูดีๆมันมีลวดลายด้วยนะ มันน่าจะแพง เอาละ ฉันจะใช้สิ่งนี้ทำให้เธอตกใจ แล้วพระเอกก็หยิบยางมัดผมของนางเอกขึ้นมาครับ แล้วพูดขึ้นว่า ฉันจะโยนมันแล้วนะ สิ้นเสียง พระเอกก็โยนยางมัดผมของนางเอกออกไปนอกหน้าต่างทันทีครับ แต่ด้วยกำลังจะเกิดพายุลมจึงแรงกว่าปกติ ยางมัดผมเลยปลิวตก ไปไกลครับ ทาบุจิก็พูดขึ้นว่า นายโดดออกไปเก็บมันเดี๋ยวนี้เลยนะ พระเอกสวนทันทีครับ ใครจะไปทำกันฟ้า ตัดกลับมาที่นางเอก มีน้ำตาซึมๆออกมาครับ ทุกคนก็ถึงกับเหวอกันเลยทีเดียว พระเอกขี้แกล้งของเราถึงกับพูดไม่ออกเลยครับ แล้วนางเอกก็วิ่งออกไปทันที พระเอกที่กำลังเหวอนั้น เพื่อนๆของพระเอกพูดว่าบ้าไปแล้ว นั่นคาชิวระกำลัง เป็นอย่างที่คิดไว้ มันเป็นสิ่งสำคัญของเธอจริงๆ ทาบุจิก็พูดขึ้นว่า เมื่อกี้เธอบอกว่ายายเป็นคนให้ยางมัดผมนั่นมาน่ะ บางทียางมัดผมนั่นอาจเป็นสิ่งดูต่างหน้าที่ยายเธอทิ้งไว้ให้ก็ได้
The mic and make sure it sound right, boy.
พระเอกได้ยินอย่างนั้นก็รีบวิ่งออกไปทันทีครับ เพื่อนพระเอกก็พูดว่าหมอนั่นจะไปไหนน่ะ ไปขอโทษเธอหรือเปล่า แต่นางเอกก็เดินเข้ามาครับ และดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไรแล้วด้วย ทุกคนก็มาจับกลุ่มคุยกันต่อครับ และถามถึงพระเอก อ๋อ แล้วโอตะล่ะ เขาอาจจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป หรือไม่ก็กำลังไปชำระล้างความชั่วละมั้ง เขาจะไม่กังวลขนาดนั้นเลยเหรอ หรือว่ารู้สึกผิดจนกลับบ้านไปแล้ว นั่นมันก็ใจร้ายเกิน ตัดกลับมาที่หลังเลิกเรียนครับ พายุกำลังพัด เพื่อนพระเอกก็เดินมาจากโรงเรียน ก็ยังพูดคุยกันว่าไอ้พระเอกโอตะไปไหนนะ ไม่เห็น แล้วก็ได้พบกับพระเอกกำลังก้มๆเงยๆหาสิ่งของอยู่ครับ เพื่อนพระเอกจึงเข้าไปถาม นายหายางมัดผมอยู่เหรอ พระเอกก็ตอบไปแก้เขินครับ ไม่ใช่ ฉันทำโทรศัพท์ตกแถวนี้ต่างหาก เพื่อนพระเอกเลยห่อหมกไปด้วยครับ แต่ว่าเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราช่วยกันหา แต่พายุมันก็แรงจริงๆครับ จนสิ่งของแถวนั้นปลิวว่อน นี่ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ นั่นมันแมลงต่างหาก พวกเราเจอแล้ว เพื่อนพระเอกเจอยางมัดผมแล้วครับ จริงๆแล้วฉันเจอมันตกอยู่ข้างๆโรงเรียนน่ะ มันตกอยู่ข้างประตูโรงเรียน แต่พระเอกก็เอ๊ะ อะไรนะ เรามาหาตรงนี้อยู่ต้องนาน ตัดมาที่บ้านของนางเอกครับ อากาศแบบนี้ยังมีคนใหม่อีกเหรอ เดี๋ยวหนูจะไปดูเองค่ะ เมื่อนางเอกเปิดประตูออกมาก็พบกับโอตะในสภาพเปียกปอน ฉันเจอยางมัดผมของเธอแล้ว มันสกปรกหมดเลย ไว้ให้ฉันซื้ออันใหม่ให้ก็ได้นะ คุณยายของนางเอกก็ออกมาครับ และพูดขึ้นว่า แหม นั่นเพื่อนลูกเหรอจ๊ะ ทำไมสภาพเยินแบบนี้ล่ะ พอดีหนูทำยางมัดผมหาย เขาเลยช่วยหนูหาน่ะ อ๋อ งั้นเหรอ พระเอกถึงกับงงพูดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ยายเธอยังมีชีวิตอยู่เหรอ คุณยายก็คุยกับนางเอก แม่ ไม่ใช่ว่า นั่นคือยางมัดผมจากร้าน100 เยนเหรอจ๊ะ ดูเหมือนว่ามันยังใช้ได้นะ พระเอกได้ยินก็อึ้ง พร้อมกับงงเข้าไปอีกครับ พระเอกพูดว่า แต่ว่าก่อนหน้านั้นเธอร้องไห้ไม่ใช่เหรอ มันไม่ใช่ของดูต่างหน้าของเธอเหรอ ก่อนหน้านี้เหรอ ลมพัดฝุ่นเข้าตาฉันน่ะ กลายเป็นว่าที่นางเอกมีน้ำตาเพราะว่าลมพัดฝุ่นเข้าตาครับ แต่ถึงกระนั้นนางเอกก็ยังซาบซึ้งที่พระเอกอุตส่าห์ตามหาเก็บมาให้จนได้ แล้วบอกว่า ฉันจะเก็บไว้อย่างดีเลย พระเอกถึงกับเขินหน้าแดงเลยครับ แล้วพระเอกก็รีบวิ่งออกไปทันทีเลยครับ ในขณะเดียวกันนั้น ตัดกลับมาที่ยายคาบูจิ ก็ยังคงหายางมัดผมของนางเอกอยู่ครับ ต่อไปเป็นเนื้อเรื่องแถมของครึ่งแรกครับ เพื่อนของพระเอกเสนอวิธีแกล้งนางเอกขึ้นมาว่า ถ้าอยู่ๆนายจับมือคาชิวดะเธอต้องตกใจแน่ๆเลย พระเอกก็เอาจริงครับ จับมือนางเอกคาชิวดะ มับเข้าให้ กลายเป็นว่าพระเอกเป็นฝ่ายออกอาการเสียเอง เพื่อนของพระเอกก็ได้พูดว่านั่นนายทำตัวของนายเองนะ อย่างที่คิดไว้เลย คาชิวดะสุดยอดจริงๆ ทั้งที่เธอตื่นเต้นมากๆ แต่กลับมาที่เช้าวันรุ่งขึ้นทาบุจิก็บอกโอตะว่า ฉันขอท้าแข่งกับนาย พฤติกรรมของนายเป็นสิ่งที่ฉันยอมรับไม่ได้ นายทำให้ยางมัดผมของคาชิวดะหาย ถึงแม้มันจะเจอแล้วก็เถอะนะครับ นายรู้ไหมว่าเธอเสียใจกับมันแค่ไหน อันที่จริงนางเอกไม่ได้รู้สึกเสียใจเลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นฉันยังไม่ได้เคลียร์เรื่องที่นายแกล้งเธอเลย และฉันก็อยากเห็นหน้าคาชิวดะแบบที่นายเคยเห็นด้วย ยังไงก็เถอะ ใครแสดงสีหน้าก่อนแพ้ ฉันจะทำให้แน่ใจว่า ฉันไม่เหมือนกับนาย และคนที่แพ้ห้ามยุ่งกับคาชิวดะอีก ตกลงไหม พระเอกโอตะก็ตอบกลับทันทีครับ ก็เอาสิ ยังไงฉันก็ชนะอยู่แล้ว ทั้งที่นางเอกแอบเศร้าครับ และก็เริ่มต้นการแข่งขันครับ เพื่อนๆต่างๆก็บอกว่า พวกนั้นจะทำสีหน้าแบบนั้นทั้งวันจริงๆนั่นเหรอ ตอนนี้มีคนหน้านิ่งในห้องอยู่ถึง3คนเลยนะ น่ากลัวจัง อาจารย์ก็เข้ามาประกาศผลสอบครับ บอกว่าเอาละผลสอบออกแล้ว มารับได้ที่5ห้องนะ ทาบุจิคิดในใจว่าฉันชนะแน่ๆ เมื่อโอตะเห็นผลสอบเขาต้องตกใจแน่ๆ เมื่อไหร่ที่หมอนั่นเห็นผลสอบหมอนั่นต้องตะโกนออกมาแน่ และทาบุจิก็เป็นคนที่ได้คะแนนสูงสุดครับ ตัดเข้ามาที่โอตะ ที่มีทาบุจิแอบมองอยู่ ยังสามารถเก็บอาการทำหน้านิ่งได้ครับ และทาบุจิคิดในใจว่า อย่าบอกนะว่าครั้งนี้ได้คะแนนเยอะนะ ไม่มีทาง แต่อันที่จริงแล้วพระเอกโอตะได้คะแนน0หมดเลยครับ ทาบุจิยังคิดในใจอยู่ครับ ว่าเขาใจเย็นอยู่แบบนั้นได้ยังไง ฉันไม่เข้าใจเลย คะแนนห่วยอย่างนี้ นี่มันแค่เรื่องเล็กๆทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันไม่รู้สึกอะไรแล้ว พระเอกโอตะ คิดในใจครับ ตอนนี้เธอควรตกใจได้แล้วนะทาบุจิ ฉันเอาของคาชิวดะแฟนคลับของเธอไปแขวนไว้ตรงประตูห้องแล้ว พอมีคนเปิดประตูห้อง นั่นมันคืออะไรนะ มีอะไรบางอย่างเขียนไว้ด้วย ทาบุจิหันไปเห็น รีบวิ่งไปเก็บทันทีครับ แล้วยังแกล้งบอกว่าลมแรงจัง ทั้งคู่ต่างก็ยอมแพ้กันยากจริงๆ พระเอกเลยพูดขึ้นว่าเอาละนั่งลงตรงนั้นแหละ กินทาโกยากิแบบเผ็ดๆโคตรๆนี่กัน ทั้งคู่ต่างก็แข่งกันกินทาโกยากิแบบโคตรเผ็ดครับ แต่ก็ยังไม่มีใครยอมใคร จนนางเอกคาชิวดะ เดินเข้ามาจ้องทาบุจิครับ ทาบุจิก็นึกในใจมีแค่คาชิวดะที่มองฉันอยู่ ฉันชนะหมอนั่นเมื่อไหร่ฉันจะเป็นอิสระ คาชิวดะ นางเอกเขาพูดขึ้นว่า ฉันคิดว่าตอนทาบุจิปกติน่ารักกว่านะ ทาบุจินึกในใจ น่ารักเหรอ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันถูกบอกว่าน่ารัก เพื่อนของโอตะก็เสริมขึ้นมาอีกครับว่า แต่ตอนเธอเป็นตัวของตัวเองก็น่ารักกว่าจริงๆนะ ตอนนี้ทาบุจิเลยคิดหนักเลยครับ น่ารัก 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 และก็เขินจนวิ่งออกไปครับ ฉันไม่ได้น่ารักสักหน่อย แล้วพระเอกก็พูดขึ้นมาทันที เธอรับมันไม่ได้ ฉันชนะแล้ว และหันมาพูดกับนางเอก ต่อไปก็ตาเธอละคาชิวดะ นางเอกคาชิวดะพูดว่าการแสดงสีหน้ามันดีจริงๆเหรอ พระเอกบอก ถ้าเธอแสดงสีหน้า คนอื่นก็จะรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ แล้วนางเอกก็พูดขึ้นว่า ฉันอิจฉาโอตะจัง เมื่อนายไม่สามารถแสดงสีหน้าได้ คนอื่นก็จะไม่สังเกตเห็นความรู้สึกของนาย พระเอกก็งงครับ หา แล้วนางเอกก็วิ่งออกไป พระเอกก็ยังงงต่อครับ เดี๋ยวก่อน นี่มันหมายความว่ายังไง เพื่อนของพระเอกเสริมขึ้นว่า ฉันเดาว่าพวกเราเสมอกันนะ เหมือนทางของคาชิวดะจะราบรื่นเกินไป และก็ปิดฉากสำหรับ EP นี้ครับ แต่ยังมีตอนพิเศษแถมมาให้อีกหนึ่ง ตอนครับ เพื่อนของพระเอกเสนอว่า เฮ้ย นายลองแกล้งทาบุจิดูไหม เอาเถอะน่าลองดู พระเอกก็แกล้งทาบุจิครับ เอาแมงมุมไม้ มาหย่อนใส่ทาบุจิ ทาบุจิก็ตกใจใหญ่เลยครับ พระเอกก็หัวเราะขำลั่น อะไรน่ะ เธอร้องไห้ด้วยเหรอ ทาบุจิโกรธครับ แกมันเลวที่สุด ฉันจะฆ่าแก โดยที่มีนางเอก มองอยู่ห่างๆ ถึงก็ต้องเดินมาสะกิดพระเอกด้วยท่าทาง อายๆครับ พระเอกว่าอะไรกันเล่า แล้วก็จบแล้วครับสำหรับ EP นี้
Right, boy.
ไว้ติดตามสาวหน้านิ่งกับนายขี้แกล้ง ได้ใหม่ใน EP หน้าครับ แล้วผมนายปลาทองจะมาเล่าให้ฟังต่อครับ ต่อไปก็เป็นเครดิตผู้แปลนะครับ Facebook Fanpage ง่วงแต่ก็จะแปล และเครดิตเว็บไซต์ Mang00.com สามารถเข้าไปอ่านมังงะกันได้เลยครับ มีอยู่หลายเรื่องครับ และผมช่องปลาทองเล่าเรื่องก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ถ้าใครสนใจจะดู EP อื่นๆ ผมใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปชมกันด้วยได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย